ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะฮะ ก็มีพัสดุส่งมานะฮะ ซึ่งก็แน่นอนครับ ผมสั่งพัสดุมานั่นเองนะฮะ อ่า ตามที่เคยรีวิวนะครับ หีบห่อด้านนอกนะครับ ก็เป็นห่อประมาณนี้นะครับ สิ่งที่ผมสั่งมาครับ ก็คือนี่ฮะ เข้าไปดูเลยนะครับ อ่า ปึ๊บ แกะนะครับ มาแล้วครับ เห็นด้านในไหมครับ นี่ครับ มันคืออะไรนะฮะ นี่ครับ อ่า ถุงเท้านะฮะ วีอิ้ง นะครับ อันนี้เนี่ยที่เพจเขาแจ้งนะครับว่ามีโปรโมชั่นนะฮะ เจ็ดคู่นะครับ สั่งมาทีเดียวเลยนะครับ ครบครบสี่นะครับ นี่ครับ วางพอไหมครับเนี่ย อ่า หมดแล้วนะฮะในถุง โอเคครับ นี่ครับ สีสันครับ อ่า ผมก็เข้าไปสั่งซื้อนะครับ กับทางเพจนะครับ แล้วก็ได้มานะฮะ เลือกมาก็คละเลย บอกว่าเอานะฮะ เจ็ดสีนะครับ โอเค อ่า มองเห็นหมดไหมนี่ นี่ครับ เรียบร้อยครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ โอเค นะฮะ มันคือถุงเท้า Ving นะครับ ครบสีนะฮะ เจ็ดสีนะครับ นี่ มันเป็นยังไงเลยนะฮะ นี่ นะครับ ลดการเสียดสี นิ้วพอง เท้าพอง น้ำหนักเบา มั่นคงกระชับเท้า ระบายความชื้นได้ดี ลดการลื่นเมื่อเปียกน้ำนะครับ สรรพคุณนะฮะ นี่ฮะ เป็นถุงเท้าแยกนิ้วนะครับ นี่ ทั้งเจ็ดเลยนะครับ นะสีสันก็จะประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวตอนที่แกะมาวิ่งเนี่ย เดี๋ยวผมมาคลิปตอนใช้งานอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็นะฮะ เฉลี่ยออกมาแล้วก็เจ็ดคู่กับเพื่อนนะครับ เดี๋ยวดูว่าเพื่อนเลือกสีอะไรไป โอเคครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะฮะ ก็ถึงเวลาแล้วนะฮะ ที่จะมาลองนะฮะ ถุงเท้านะครับ แยกนิ้วของ Ving นั่นเองนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ผมเลือกมาเป็นสีแดงนะฮะ ใส่คู่แรกครั้งแรกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะฮะว่าความรู้สึกแรกเนี่ย หลังจากที่วิ่งเนี่ยเป็นยังไง ก็เหมือนเดิมครับ แล้วก็แกะห่อนะฮะ อ่ นี่นะครับ อืม ความรู้สึกนะฮะ เนื้อผ้า โอเค นะครับ นี่ นะฮะ ก็เป็นป้ายนะครับ อันนี้ แกะออกมา ปึ๊บ อ่า มีเขี้ยวเหล็กแกะออกมาครับ อ่า ป้ายก็ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อย โอเค จากนั้นก็ที่ถุงเท้านะครับ นี่ อ่า นี่ติดอันนี้อยู่ เดี๋ยวผมหาอะไรมาตัดก่อน โอเค นี่ครับ เดี๋ยวผมหาอะไรมาตัดนะฮะ ก็ตัดเลยครับ อ่า เอาออกมานะฮะ โอเค เรียบร้อย นี่นะฮะ เหล็ก ออกมาครับ ค่อยๆง้างนะครับ อ่า ได้แล้วครับ โอเค ผมแกะเรียบร้อยแล้ว นะฮะ ก็จะ มีความยาวอยู่ประมาณนี้นะครับ ข้างหนึ่งนะฮะ อันนี้ น่าจะข้างขวานะครับ อันนี้ น่าจะข้างซ้ายนะฮะ ดูจากอันนี้คือช่วงส้นนะครับ นี่ฮะ สวยงามนะครับ สีแดง อ่า นี่ฮะ รองเท้าผมพร้อมอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยว ผมใส่ถุงเท้า แล้วเดี๋ยวจะลองวิ่งดูนะครับ อันนี้ก็จับจับดูผ้าโอเคเลยนะครับ นี่ถุงเท้าแยกนิ้วของ Ving นะฮะ นี่ โอเคครับ โอ้ ตรงช่วงนิ้วนี่คือให้มากว้างๆเลยนะครับ จากที่ดูนะฮะ ก่อนสวมใส่ อ่า เดี๋ยวเรา สอดมือเข้าไปดู อืม ผ้านะครับ มีความยืดหยุ่นอยู่นะครับ แล้วก็ จะเห็น ว่ามีระบายอากาศอยู่ นะครับ เดี๋ยวผมลองใส่ดูเลยดีกว่า โอเคฮะ เริ่มจากเท้าซ้ายกันแล้วนะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ฮะ เห็นเท้าแล้วไม่สบายใจกันนะฮะ โอเค ค่อยๆใส่ ไปครับ ทีละนิ้วฮะ ชึบ อ่า อันนี้ โอเค เรียบร้อย อ่า นี่นะฮะ ใส่แล้ว ก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ ขึ้นมาเหนือตาตุ่มเล็กน้อย ข้างซ้ายเรียบร้อย จากที่ใส่ไปก็ รู้สึกนะฮะ ถึงความ รัด ประมาณหนึ่งนะครับเดี๋ยว ใส่ข้างขวาดูครับ อีกข้างหนึ่ง อ่า คือ ใส่ไป สีแดงนะฮะ สด ร้อนแรงมากครับสี โอเค อ่า เรียบร้อยผมใส่ครบสองข้างแล้ว ต้องขออภัยในขาด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวลองใส่ดู ว่ารู้สึกยังไงนะฮะ อันนี้ วิ่ง รองเท้าแตะนะฮะสีดำผมใส่เบอร์สี่สิบนะครับ พอใส่ถุงเท้าไปแล้วเนี่ยก็อยู่ประมาณนี้เหมือนเดิม นะครับ นี่ สกรีนสีสันสวยงาม โอเคฮะเดี๋ยวผมลอง วิ่งดูนะฮะว่า เป็นยังไงความรู้สึกนะครับก็เดี๋ยวลองวิ่งดู โอเคผมก็เปิดลู่วิ่งเรียบร้อยแล้วนะฮะกำลังจะ เริ่มวิ่งนะฮะนี่นี่ล่ะ นะฮะ ถุงเท้าแดงนะครับ Ving Fitech อาร์ ห้าร้อยนะฮะ อ่า ก็ เดี๋ยวผม ค่อยๆเดินวอร์มก่อน นะครับ อันนี้ก็ ความเร็ว หนึ่งอยู่นะผมปรับเป็นสองเลย นะครับ อืมค่อยๆไปครับ อืมความรู้สึกนี้ที่ใส่เดินอยู่นะครับถุงเท้าก็ ช่วยนะฮะลดความเสียดสีนะครับของบริเวณแง่มนิ้วได้อยู่นะครับก็คือแง่มนิ้วบริเวณนี้ จะตกลู่วิ่งเอานะฮะ เดี๋ยว สักพักหนึ่งจะ เริ่มวิ่งนะครับ นี่ โอเคฮะเดี๋ยว ผมเริ่มวิ่งละ ลองดูว่า รู้สึกยังไงฮะ โอเคฮะ หลังจากที่วิ่งไปนะครับ ก็ รู้สึกว่ามันจะ support ช่วงนี้นะครับ ลดการระคายเคืองของเท้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองวิ่ง ดูอีกสักพักหนึ่งนะฮะว่า มีความร้อนหรืออะไรบ้างหรือเปล่านะฮะ เรื่องของการระบายอากาศนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวขอไปวิ่งเต็มๆดูก่อนนะฮะ โอเคครับ อันนี้ก็ ถุงเท้านะฮะ วีอิ้งนะฮะ สีแดงนะครับ นี่ฮะ สีสันสดใส แล้วก็ด้านหลังมีสกรีนนะฮะ วีอิ้ง โอเค เดี๋ยวผมไปลองวิ่งเต็มๆดูละ สักห้ากิโลดูว่า ความรู้สึกเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ